พายุฝุ่นกลืนแผ่นดิน โศกนาฏกรรม Dust Bowl ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ภาพถ่ายขาวดำที่ปรากฏเบื้องหน้า ชวนให้เราย้อนกลับไปยังอดีตอันไกลโพ้น ภาพของผืนแผ่นดินที่แห้งแล้ง แตกเป็นลายงา ท้องฟ้าที่ถูกปกคลุมด้วยม่านฝุ่นสีน้ำตาลแดง ราวกับโลกทั้งใบกำลังจะถูกกลืนกิน ท่ามกลางความสิ้นหวังของผู้คน สัตว์ และธรรมชาติ นั่นคือภาพสะท้อนของ Dust Bowl มหาวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งไม่เพียงแต่พรากผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ไป แต่ยังพรากชีวิต ความหวัง และวิถีชีวิตของผู้คนนับล้านอีกด้วย สารคดีเรื่องนี้จะพาเราดำดิ่งสู่โศกนาฏกรรมแห่ง Dust Bowl เพื่อทำความเข้าใจถึงสาเหตุ ผลกระทบ และบทเรียนอันล้ำค่าที่โลกได้จารึกไว้ เสียง คลื่นลมพัดเบาๆ ผู้บรรยาย เพื่อที่จะเข้าใจถึงความรุนแรงของ Dust Bowl เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปสำรวจภูมิหลังของมัน ก่อนที่พายุฝุ่นจะเริ่มโหมกระหน่ำ ดินแดน Great Plains ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งจุดสอง ล้านตารางกิโลเมตร ตั้งแต่ตอนกลางของสหรัฐอเมริกาไปจนถึงตอนใต้ของแคนาดา เดิมทีเคยเป็นทุ่งหญ้าแพรรีที่กว้างใหญ่ไพศาล ปกคลุมด้วยหญ้าพื้นเมืองที่มีรากอย่างลึกและแข็งแรง ซึ่งทำหน้าที่ยึดเหนี่ยวหน้าดินไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ผืนดินอันอุดมสมบูรณ์นี้ได้หล่อเลี้ยงชีวิตสัตว์ป่ามากมาย และเป็นระบบนิเวศที่สมดุลมายาวนาน อย่างไรก็ตาม ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อประชากรของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความต้องการอาหารก็เช่นกัน รัฐบาลสหรัฐในขณะนั้นได้ส่งเสริมการตั้งถิ่นฐานและการเกษตรในพื้นที่ Great Plains ผ่านนโยบายต่างๆ เช่น Homestead Act ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้คนสามารถเข้ามาจับจองและทำกินในที่ดินของรัฐได้ ชายฉกรรจ์จำนวนมากที่ใฝ่ฝันถึงการเป็นเจ้าของที่ดิน ได้หลั่งไหลเข้ามายัง Great Plains พร้อมความหวังและความมุ่งมั่น แต่ความมุ่งมั่นนั้นกลับมาพร้อมกับการบุกรุกและเปลี่ยนแปลงผืนแผ่นดินอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เกษตรกรที่เข้ามาใหม่ ไม่คุ้นเคยกับลักษณะภูมิประเทศ และสภาพอากาศที่แห้งแล้งของ Great Plains พวกเขาได้รับอิทธิพลจากความเชื่อที่ว่า การไถพรวนแผ่นดินจะทำให้มันเกิดผล และพระเจ้าทรงสร้างแผ่นดินให้เพาะปลูก ด้วยความเชื่อนี้เอง พวกเขาจึงเริ่มทำการไถพรวนทุ่งหญ้าแพรรีอันกว้างใหญ่ เพื่อเตรียมที่ดินสำหรับการปลูกพืชเศรษฐกิจหลัก นั่นคือข้าวสาลี การไถพรวนครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่ความต้องการข้าวสาลีพุ่งสูงขึ้น ทำให้เกิดการขยายพื้นที่เพาะปลูกอย่างมหาศาล เครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่ ถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการไถพรวนและการเก็บเกี่ยว โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อโครงสร้างดิน เกษตรกรพากันถอนรากถอนโคนหญ้าแพรรีออกทั้งหมด โดยไม่เหลืออะไรมาคอยยึดเหนี่ยวไว้ เสียง ลมพัดแรงขึ้น ปัญหาเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สภาพอากาศเริ่มแปรปรวนผิดปกติ ภัยแล้งที่รุนแรงและยาวนานได้เริ่มคุกคามพื้นที่ Great Plains เกษตรกรต้องเผชิญกับผลผลิตที่ลดลงอย่างน่าใจหาย แต่ด้วยความหวังและแรงกดดันที่ต้องหาเลี้ยงชีพและชำระหนี้สิน พวกเขาก็ยังคงทำการเพาะปลูกต่อไป แม้ว่าผืนดินจะเริ่มแห้งผากและอ่อนแอลงทุกที และแล้วเมื่อไม่มีอะไรจะยึดเหนี่ยวหน้าดินไว้ได้อีกต่อไป ประกอบกับสภาพอากาศที่แห้งแล้งจัด จนลมที่พัดผ่านพื้นดินก็ไม่มีความชุ่มชื้นที่จะทำให้ดินเกาะตัวกันได้ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พื้นดินที่ถูกไถพรวนจนอ่อนแอ ได้กลายเป็นผงธุลีที่รอวันปะทุ เสียง เสียงพายุฝุ่นดังขึ้นเรื่อยๆ ผู้บรรยาย การระเบิดของพายุฝุ่นครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และหลังจากนั้นมันก็ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก่อตัวเป็นพายุหมุนขนาดมหึมาที่พัดถล่มพื้นที่กว่า สิบ รัฐในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐโอคลาโฮมา แคนซัส โคโลราโด นิวเม็กซิโก เท็กซัส และเนบราสกา พายุฝุ่นเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่การประทุของฝุ่นเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือม่านสีน้ำตาลแดงที่ก่อตัวขึ้นจากพื้นดิน เป็นกำแพงฝุ่นสูงหลายพันฟุต กว้างหลายไมล์ พัดพาเอาดินที่อุดมสมบูรณ์ของ Great Plains ไปอย่างมหาศาล พายุฝุ่นเหล่านี้มีชื่อเรียกต่างๆกัน เช่น Black Blizzards หรือ Dusters เมื่อพวกมันเคลื่อนตัว ความมืดมิดจะเข้ามาเยือนราวกับยามค่ำคืน แม้เป็นกลางวันแสกแซ่ ทัศนวิสัยลดลงจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย ผู้คนต้องหาที่หลบภัยในบ้านเรือน ปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนา แต่ฝุ่นก็ยังสามารถเล็ดลอดเข้าไปทุกซอกทุกมุม ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรง เสียงไอ จาม และเสียงลมพายุเบาลง ผลกระทบของ Dust Bowl นั้นร้ายแรงเกินกว่าจะประเมินได้ในทันที สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือการสูญเสียผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ ไรนาที่เคยเขียวชอุ่ม กลับกลายเป็นทะเลทรายแห้งแล้ง ฝุ่นที่ถูกพัดพากระจายไปทั่วประเทศ สร้างความเสียหายให้กับพืชผลทางการเกษตรที่ยังหลงเหลืออยู่ ทำลายระบบนิเวศ และส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คนนับล้าน สำหรับผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ Dust Bowl ชีวิตได้กลายเป็นฝันร้าย เกษตรกรนับหมื่นครอบครัว สูญเสียที่ดินทำกิน บ้านเรือนของพวกเขาถูกฝุ่นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็น สัตว์เลี้ยงตายด้วยการขาดน้ำและอาหาร หรือจากการสำลักฝุ่น ครอบครัวต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคระบบทางเดินหายใจ ที่เกิดจากการสูดดมฝุ่นอย่างต่อเนื่อง โรคที่รู้จักกันในนาม Dust Pneumonia หรือ Brown Lung ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปไม่น้อย ความสิ้นหวังได้เข้าครอบงำ สภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่แล้ว จากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ Great Depression ยิ่งซ้ำเติมความทุกข์ยากของชาว Great Plains ผู้คนจำนวนมากไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทิ้งบ้าน ทิ้งไร่นา ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เพื่อออกเดินทางตามหาชีวิตใหม่ การอพยพครั้งใหญ่นี้เป็นอีกหนึ่งมิติที่น่าเศร้าของ Dust Bowl ผู้คนเหล่านี้ถูกเรียกว่าโอคี ถึงแม้ว่าหลายคนจะไม่ได้มาจากรัฐโอคลาโฮมาก็ตาม พวกเขาเดินทางด้วยรถยนต์เก่าๆ ที่บรรทุกสัมภาระเท่าที่จะนำไปได้ มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งถูกมองว่าเป็นดินแดนแห่งความหวัง เป็นดินแดนที่ยังมีงานและอากาศที่ดีกว่า แต่ความเป็นจริงกลับโหดร้ายกว่าที่คาดหวังมาก เมื่อพวกเขาไปถึงแคลิฟอร์เนีย พวกเขาพบว่าตนเองไม่ได้ถูกต้อนรับ แต่กลับถูกมองว่าพวกนอกคอก เป็นภาระ เป็นแรงงานราคาถูกที่เข้ามาแย่งงาน และถูกกดขี่ข่มเหง พวกเขาต้องอาศัยอยู่ในสภาพที่แร้นแค้น ต้องทำงานหนักด้วยค่าแรงที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ภาพของค่ายพักคนงานชั่วคราวที่เต็มไปด้วยความยากจนและความสิ้นหวัง กลายเป็นภาพสะท้อนของโอคีที่ถูกผลักไสจากบ้านเกิด เรื่องราวของ Dust Bowl ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของภัยธรรมชาติ แต่ยังเป็นเรื่องราวของความผิดพลาดของมนุษย์ การแสวงหาผลกำไรอย่างไม่บันยะบันยัง การไม่เข้าใจธรรมชาติ และการไม่ใส่ใจต่อผลกระทบระยะยาว ต่อผืนแผ่นดินที่หล่อเลี้ยงชีวิต ในอีกมุมหนึ่ง Dust Bowl ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในนโยบายด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อมของสหรัฐอเมริกา รัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ดินและน้ำ และได้เริ่มดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อฟื้นฟูสภาพผืนดิน ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ได้จัดตั้งหน่วยงานต่างๆ ขึ้นมา เพื่อจัดการกับปัญหานี้ เช่น Soil Conservation Service ปัจจุบันคือ Natural Resources Conservation หน่วยงานนี้มีภารกิจหลักในการให้ความรู้และสนับสนุนเกษตรกร ในการนำวิธีการอนุรักษ์ดินมาใช้ เกษตรกรได้รับการสอนเทคนิคใหม่ๆ ในการเพาะปลูก เช่น การปลูกพืชที่หลากหลาย crop rotation การปลูกพืชคลุมดิน cover cropping การทำแนวกันลม windbreaks หรือที่เรียกว่า shelter belts คือการปลูกต้นไม้เป็นแถวยาวๆ เพื่อช่วยลดความแรงของลม และป้องกันการกัดเซาะของหน้าดิน เทคนิคเหล่านี้ได้ผลอย่างน่าทึ่งในการช่วยยึดเหนี่ยวหน้าดินไว้ และลดความรุนแรงของพายุฝุ่น นอกจากนี้การปรับเปลี่ยนรูปแบบการเกษตร เช่น การลดการไถพรวนดินให้เหลือน้อยที่สุด minimum tillage หรือการใช้เทคนิคการไถพรวนแบบไม่พลิกหน้าดิน no till farming ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพดิน ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองที่สหรัฐอเมริกาได้ก้าวเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ความต้องการอาหารที่เพิ่มขึ้นจากการทำสงคราม ได้กระตุ้นให้เกษตรกรกลับมาเพาะปลูกอีกครั้ง แต่คราวนี้ภายใต้แนวทางและเทคนิคการอนุรักษ์ที่ได้เรียนรู้จากบทเรียนอันเจ็บปวดของ Dust Bowl การกลับมาของพายุฝุ่นครั้งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นอีกอย่างที่เป็นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แม้จะมีภัยแล้งเกิดขึ้นบ้าง แต่ผืนดินก็มีความแข็งแกร่ง และทนทานต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนได้ดีขึ้น Dust Bowl เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้มนุษย์ตระหนักถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ อันละเอียดอ่อนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ การแสวงหาความเจริญทางเศรษฐกิจ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อาจนำมาซึ่งหายนะที่คาดไม่ถึง สิ่งที่ Dust Bowl ทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงแค่ร่องรอยความเสียหายบนผืนแผ่นดิน แต่ยังเป็นบาดแผลในความทรงจำของผู้คนที่เคยผ่านพ้นมันมา มันเป็นเครื่องเตือนใจให้เราต้องมีความเคารพต่อธรรมชาติ และต้องใช้ทรัพยากรอย่างมีสติและยั่งยืน เรื่องราวของ Dust Bowl ยังคงสะท้อนถึงความเปราะบางของระบบนิเวศ และความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้จากอดีต เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ต้องซ้ำรอย ปัจจุบัน แม้ว่าเทคโนโลยีและองค์ความรู้ด้านการเกษตรจะก้าวหน้าไปมาก แต่ความท้าทายในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติยังคงมีอยู่ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ climate change ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญยิ่งกว่าเดิม บทเรียนจาก Dust Bowl ทำให้เราเข้าใจว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไม่ใช่เพียงเรื่องของการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิ แต่ยังรวมถึงความแปรปรวนของสภาพอากาศที่รุนแรงขึ้น ภัยแล้งที่ยาวนานขึ้น และอาจนำไปสู่การเกิดพายุฝุ่นในลักษณะที่คล้ายคลึงกับในอดีตอีกครั้ง หากเรายังคงละเลยและไม่ลงมือแก้ไขอย่างจริงจัง เสียงฝนตกเบาๆ ผู้บรรยาย การเดินทางของเราสู่โลกของ Dust Bowl ได้จบลง แต่ความสำคัญของมันยังคงอยู่ตลอดไป เราได้เห็นถึงพลังอันมหาศาลของธรรมชาติ ที่สามารถทั้งสร้างและทำลายล้าง เราได้เห็นถึงความอดทนและจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของผู้คน ที่แม้จะเผชิญกับความยากลำบากที่สุด ก็ยังคงพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป Dust Bowl คือโศกนาฏกรรมที่สอนให้เรารู้ว่า การเพิกเฉยต่อธรรมชาติ คือการทำลายอนาคตของตนเอง ความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถหาทดแทนได้ง่าย ๆ หากเราทำลายมันไป เราต้องขอบคุณอดีตเพื่อสร้างปัจจุบันที่ดีกว่า และวางรากฐานสำหรับอนาคตที่ยั่งยืนกว่า เสียงฝนหยุดตก ความเงียบสงัดกลับคืนมา